สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลิป Call of Duty Mobile และในตำราปืนของวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับปืนที่เคยอยู่ในจุดสูงสุดของสาย เอ อาร์ ซึ่งก็คือปืน Type ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะ map ไหนหรือโหมดไหน Type ยี่สิบห้า ก็เป็นปืนที่ผมมั่นใจที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในปัจจุบันมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า และในการวิเคราะห์วันนี้นะครับ แน่นอนว่าช่องเราจะไม่ดูจาก stat ที่ทางเกมมีมาให้ เนื่องจากมันไม่ได้สื่อถึงความสามารถจริงๆของปืน ค่า stat ที่สำคัญและส่งผลต่อการใช้งานจริงๆ ที่เราควรรู้ไว้ก็คือ หนึ่ง Recoil หรือแรงดีดของปืน เพื่อดูว่ามันคุมยากหรือคุมง่ายแค่ไหน อย่างที่สองนะครับคือ damage ที่มันมีจริงๆ ว่าต่อนัดมันทำได้เท่าไหร่ อย่างที่ สาม คือ fire rate หรืออัตราการลั่นกระสุนนั่นเอง เพื่อดูว่ามันยิงได้รัวแค่ไหนนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ time to kill เรียกสั้นๆว่า ที ที เค แปลง่ายๆว่าความไวในการสังหารนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดู recoil หรือแรงดีดของปืนกันก่อน เส้นวิถีกระสุนด้านซ้ายมือคือ recoil ตอนที่ใส่ foregrip ไปแล้ว ส่วนเส้นวิถีกระสุนด้านขวามือคือ recoil ของปืนตอนที่ยังไม่ได้ใส่ foregrip ซึ่งแรงดีดของ Type ยี่สิบห้าเนี่ยเรียกได้ว่าหนักหน่วงมากเลยนะครับ ก่อนที่มันจะโดน nerf เดิมทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปืนที่คุมง่ายอยู่แล้ว แต่ฝึกเยอะๆก็ยังพอคุมได้บ้าง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีแรงดีดที่เด้งไปมาซ้ายขวามากเกินไปนะครับ ดังนั้นต่อให้เราฝึกมากๆ เราก็เดาทางมันไม่ได้อยู่ดี แปลว่ามันเป็นปืนที่ใช้ยิงยาวๆกับกดค้างๆนานๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับในส่วนของ damage Type ยี่สิบห้า เดิมทีก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่มันก็มากพอที่จะยิงสี่นัดตายได้ในระยะใกล้ แต่ว่าในปัจจุบันต้องใช้ขั้นต่ำ ห้า นัดด้วยกัน ถึงจะสามารถสังหารได้ในระยะใกล้ โดยมันสามารถทำได้ ยี่สิบสี่ damage หรือว่า ห้า นัดตายเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง เก้า เมตร ยี่สิบสอง damage หรือ ห้า นัดตายเช่นกัน ตั้งแต่ เก้า ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมตร สิบเก้า damage หรือ หก นัดตาย ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบหก เมตร และสุดท้ายนะครับ สิบเจ็ด damage หรือว่า หก นัดตายเช่นกันเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบหก เมตร เป็นต้นไป โดยรวมถือว่าเป็น damage profile ที่ค่อนข้างอ่อนนะครับ เมื่อเทียบกับปืนระดับสูงในสาย เอ อาร์ กระบอกอื่น ซึ่งถ้าจะเทียบจริงๆ damage มันดันไปคล้ายกับปืน เอส เอ็ม จี อย่างเช่นปืน Cordite มากๆ ซึ่งต้องอย่าลืมด้วยว่า Cordite นั้นนิ่งกว่าเยอะ และยังมีข้อได้เปรียบของความคล่องตัวอีกด้วย เนื่องจากเป็นปืน เอส เอ็ม จี ในส่วนของอัตราการลั่นกระสุนของปืน Type ยี่สิบห้า ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ปืนนี้เริ่มดูดีกว่าคู่แข่ง มันสามารถยิงได้ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นัดต่อนาที ซึ่งรัวที่สุดในสาย เอ อาร์ แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปืนไหนรัวกว่า ปืนนั้นก็คือ Cordite นั่นเอง ดังนั้นด้วย damage ที่คล้ายๆกันเนี่ย Cordite ที่ยิงได้รัวกว่าจึงสังหารได้ไวกว่า Type ยี่สิบห้า นะ และสุดท้ายนะครับ ค่าความสามารถที่สำคัญที่สุดหรือ time to kill ซึ่งแปลเป็นไทยว่าความไวในการสังหาร และ time to kill ของปืน Type ยี่สิบห้า ก่อนจะโดน nerf เนี่ย มันสามารถสังหารได้เร็วที่สุดในสาย เอ อาร์ เลยนะครับ ในระยะใกล้เนี่ย แต่ในปัจจุบันมันสังหารได้ช้ากว่าปืน Cordite ด้วยซ้ำ ซึ่ง Type ยี่สิบห้า จะสังหารได้ไวกว่าจริงๆ ก็ต้องหลังจาก สามสิบสาม เมตรขึ้นไปนั่นเอง แต่ว่าในระยะนั้นเนี่ยด้วย recoil ปัจจุบันของมันที่แย่มากๆ จึงไม่ควรเอาไปเล่นอยู่ดีนะ เพราะว่ามันคุมได้ยากและยิงระยะนั้นนะยิงยากมากนะครับ มาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นของปืนกันดูบ้าง จะได้รู้ว่าควรแต่งปืนยังไงและใช้ perk แบบไหน อย่างแรกเลยคือเวลาในการ reload ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆอย่างหนึ่งเนื่องจากอัตราการลั่นกระสุนของปืนมันสูง เราจึงต้องเติมแม็กบ่อยๆอยู่แล้ว ในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อถือปืนอยู่ที่ หกจุดสอง เมตรต่อวินาที ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างคล่องตัวพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับปืน เอ อาร์ กระบอกอื่น แต่ก็ยังคล่องตัวไม่เท่าปืนสาย เอส เอ็ม จี อยู่ดี ทั้งๆที่ damage ก็น้อยกว่า เอส เอ็ม จี หลายๆกระบอกซะอีก ในส่วนของ attachment สำหรับปืน Type ยี่สิบห้า อย่างแรกเลยคือควรใส่เป็น Red Dot Sight เพื่อความง่ายในการเล็งโดยเฉพาะในระยะใกล้ เนื่องจากมันไม่ซูมแคบจนเกินไป อย่างที่ สอง คือ Foregrip เนื่องจากแรงดีดของปืนมันแรงมากๆ Foregrip จะช่วยทำให้เราคุมได้ง่ายขึ้น อย่างที่ สาม คือ Extended Mag เนื่องจากอัตราการลดกระสุนของปืนสูงมาก จึงทำให้กระสุนหมดไว และอย่างสุดท้ายก็คือ Quick Draw เพื่อทำให้ยกปืนขึ้นเล็งได้ไวขึ้น perk ที่แนะนำนะครับก็คือในช่องสีแดงควรใส่เป็น Flak Jacket เพื่อกันในเรื่องของแรงระเบิดหากเราเล่น Domination หรือว่า Hard Point หรือจะใส่เป็น Lightweight เพื่อเพิ่มความคล่องตัวก็ไม่แย่เหมือนกันในโหมดอื่น ในช่องสีเขียวควรใส่เป็น Toughness เพื่อลดอาการกระตุกจะได้ยิงแลกกับศัตรูได้ง่ายขึ้น และอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากๆในช่องสีฟ้าก็คือ Dead Silence นั่นเอง เพื่อกันไม่ให้ศัตรูระบุตำแหน่งเราได้ง่ายๆนะครับโดยรวมต้องบอกตรงๆนะครับว่า Type ยี่สิบห้า ในปัจจุบันตกต่ำลงไปมากๆ คือมันก็ไม่ได้แย่จนแบบสู้ใครไม่ได้เลยหรือเล่นไม่ได้เลย เนื่องจาก fire rate มันก็ยังรัวมากๆนะครับ และเวลาในการสังหารมันก็ไม่ได้แย่เลยสักทีเดียว เพียงแต่ว่าในสิ่งที่มันทำได้ดี หรือในด้านที่มันเหมาะเนี่ย มันมีปืนอื่นๆหลายกระบอกเลยที่ทำได้ดีกว่า และในเมื่อมันไม่ได้โหดกว่าปืนอื่นๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความยากในการเล่นของมันจึงเรียกได้ว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ไปเล่นปืนอื่นที่เล่นง่ายกว่า แต่ได้ผลดีกว่าแทนจะทำให้เราเล่นสบายขึ้นเยอะ ซึ่งถ้าตอนนี้เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นแนวๆ Type ยี่สิบห้า จริงๆ ผมก็แนะนำเป็นปืน Cordite นะครับ เนื่องจากใกล้เคียงกันมากๆในเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนและเวลาในการสังหาร แต่เพื่อนๆจะได้ในเรื่องของความคล่องตัวและ recoil ที่คุมง่ายกว่ามา ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเป็นเพียงคำแนะนำส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นปืนไหนหรือของแต่งชิ้นไหนเนี่ยจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วย สุดท้ายแล้วความสามารถสำคัญกว่าอาวุธที่ใช้ จึงต้องให้เวลากับการฝึกฝนมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราอยากได้คู่มือปืนไหนเป็นอันต่อไปเนี่ย คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย